มือมาไปแส
อืม อันอันนี้อุปกรณ์หาหน่อไม้อันบ่ครับพี่
ครับแม่นครับ
โอ้มีหยังแน่ครับนี่ถุงผ้า
มีถุงพายกับมีมีดครับ
มีมีดนะครับเอาพี่น้องครับ นี่ครับนี่แหละครับมีดที่จะไปซับหน่อไม้ครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องตอนนี้เฮาเฮาเฮาอยู่ไสครับพี่นี่
ครับ อยู่วัดบ้านช่องฝางครับ
บ้านช่องฝางวัดบ้านช่องฝางวัดผู้บ้านช่องฝาง
วัดภู วัด เขาเอิ้นวัดหยัง ผมจำชื่อบ่ได้ครับ
โอ้ครับคืออำเภอหยังครับพี่
อำเภอภูกระดึงครับ
อำเภอภูกระดึงครับพี่น้อง
จังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดเลยครับเดี๋ยว
ไอ้อูครับ
ไออู
ครับ
เดี๋ยวจะไปเก็บหน่อไม้ฝากพี่น้องทางช่องครับมื้อนี้ไออูที่พาขึ้นภูครับผม
ครับ
ไปครับไปน้ำกันครับดูบ้านว่างล้านครับอำเภอภูกระดึงครับจังหวัดเลยครับพี่น้องโอ้ยขอน เต็มเลยครับ ดูครับ โอ้ย มันต้องใส่มีดครับนี่ครับดึงบ่ออกครับถ้านอสันๆนี่ดึงบ่ออกครับ ต้องน้อยยาวๆจังซี่ครับนี่ครับถ้าเก็บก็คือเก็บประมาณนี้ครับ พี่น้องฝากพี่น้องเฮากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เลยมายามพี่น้องทางจังหวัดเลยครับฝากพี่น้องทางจังหวัดเลยครับ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับ เก็บข้าวเดียวครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะขึ้นได้บุหนักครับเนี่ย เครื่องหนักเครื่องขาขาก็เริ่มอ่อนแล้วครับอ่า นี่ครับชุดเตรียมพร้อมครับ แต่ว่ายุ่งอยากหลายจักหน่อย เศร้าเมื่อยจักหน่อยก่อนครับพี่น้องโอ้ย ต้องพกน้ำมากินน้ำเพราะว่า ต้องปีนขึ้นเขาเพื่อจะไปเก็บหน่อไม้ครับหน่อไม้ก็หนักครับ อันนี้เป็นหน่อหวกครับ เมื่อยแล้วครับพี่น้อง ต้องกินน้ำก่อน อ่ะ ไปครับ บ่ถึงบ่ถึงเครื่องชั่วโมงครับเอาเดียวที่เต็มแล้ว เดี๋ยวย่างต่อครับผม ขาดบ่ได้ก็แม่นน้ำครับ กำลังขาต้องดีครับนี่ปีนเขาความชันความลึกลึกครับผมพี่น้องเฮาถ้า สุขภาพบ่แข็งแรงเลยครับ สุขภาพบ่แข็งแรงนี่บ่ไหวเลยครับผู้เพราะว่าความลึกกับความชันครับนี่ครับชันชันหลายครับ นี่ครับ นี่ครับต้องลัดเลาะลงสี่แล้วครับ <laughs> โอ้สไลด์เลยครับสไลด์เอออู้อู้อู้สไลด์เลยครับ
เพื่อนน้องไม่ครับ
อืม
นี่เอา
อืม เอากำลังเอากำลังปีนเอาเนาะไม่ครับ นี่แหละครับความลำบากโอ้บ่มันจะเอาง่ายๆนึกว่ามันจะย่างเก็บเอาคือยังน้ำบ้านเฮาบ่แม่นครับ อันนี้อยู่ นา ถือว่านาผาชันเลยล่ะครับ นี่ครับวิธีเอาหน่อไม้ อุปกรณ์ต้องครบครันแบบนี้ครับชุดเดินป่า ดูครับ โอ้ ไอแอลนูเอ็นโชว์ดูในถุงนี่ นี่ยางบ่พ่อ บ่พ่อข้าวครับจิตเต็มถุงแล้วซ้ำเสียวมากิน
ครับ
โอ้ไอ บอกพี่น้องเขาดูอยู่แถวใดนี่ครับ
โอ้นี่อยู่เขตอำเภอภูกระดึงนะครับ
อืมครับ
อำเภอภูกระดึงอยู่ตำบลผานกเข้า
ครับ
อยู่บ้านวังล้าน
อืมครับพี่น้องเขากับมาเก็บทั้งที่อยู่มันบ่พี่
นะครับ แมนมาพ่อกับหลายคนโยว่าหันหมู่พี่ผู้น้องผู้เพิ่นมาก่อนครับ
มา โอ้ โอ้ซ้ำซ้ำนี่ไปซ้ำสิกินนี่ก็พอแล้วเต็มถุงแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ โอ้นี่ อันนี้กินเข้าไว้กินหลายมื้อครับ
โอ้กินลายมือ
อืมมื้อนึงนี่ต้องเก็บได้ประมาณห้าหกถุงยัดก็นี่ได้อันนี้ว่าเตรียมครับนี่เพิ่งจะได้เครื่อง
โอ้ โอ้หนักหนักเลยครับพี่น้อง <laughs> ประมาณเกือบสิบโลครับนี่ครับใส่ถุงผ้าเฮาครับ ไออันความยากเนี่ยบ่แม่นว่าเก็บหน่อไม้ครับไอลัดเลาะย้อนว่าปีนปีนทับเขาน้ำหนาผาไปครับ
ครับแมนแมน
นี่ครับส่วน
ตามมาครับตามมา
ตามไปครับส่วนหน่อไม้นี่หลายครับพี่น้องแต่ว่าเก็บแล้วแจ็คสิเอาขึ้นไปได้คือบ่ได้ครับ
อันนี้ลงผู้เก็บหน่อไม้นะครับ
ลงผู้เก็บครับเบิ่งดูครับนี่ความชันเพิ่น
ปกติผู้เก็บหน่อไม้ แต่
หน่อไม้นี่เป็นหน่อหวกครับ ซึ่งเกิดตามธรรมชาติ เพิ่นก็บ่ได้แพงครับพี่น้องซ้ำสิเฮาสิเอาไปกินซ้ำสิเอาไป อยู่ไปกินนี่บ่แพงครับหลายครับหน่อไม้หลายครับเป็นป่าแบบชนิดแบบโอ้ ย่างไปกับตำตะกอหน่อไม้ อุ้มหน่อไม้ครับ นี่ครับแต่ว่าก็ลำบากก็คือตอน เฮาเลาะเก็บแล้วตอนเอาขึ้นนี่แล้วครับ นี่ครับเป็น ทางชันๆรองเท้าแตะนี่ใส่บ่ได้หรอกครับต้องต้องเป็นผ้าใบหรือบูทครับ เพราะว่าเขามีความชัน ถ้าเป็นรองเท้าปีนเขาแห่งดีครับ
หมวกเสียใส่เนาะบาดนี่
อืม หมวกแบบไร้ๆ
หมวกเหลืองๆเสียใส่เดี๋ยวเห็นบ่ข้างข้างหลัง
อืม
ออกโดนแล้วมันจะนอน้อย
เขาเอิ้นนอหยังเนี่ยครับพี่
หน่อไม้ฮวก
อ๋อนอไม่หวก โอ้ นอน้อยๆนี่เขาบ่เอามันบ่
ปลาที่เพิ่นไปเทื่อนี้มีแต่หน่อใหญ่อ้วนๆ
ป้า ไอ้ต้นนี่เขาเจ้าได้ปลูกบ่ครับพี่
บ่ค่ะมันขึ้นเอง
มันขึ้นเอง นี่ครับอุปกรณ์ถุงมือแล้วก็มีมีดครับ แล้วก็ มีผ้าโพกหัวมีถุงเท้ารองเท้า เตรียมชุดนะครับแล้วก็ที่ขาดบ่ได้มันกยสิบห้าครับ ใกล้จะเต็มถุงแล้วนี่ครับ พี่อยู่ศรีบุญเรื่องดี
จ้า
อ๋อครับนี่ครับพี่น้องเขาก็มาหาจังสี่แล้วครับเบิ่งดูครับ
ไปใส่ล่ะ
ได้คนละกระสอบ ครับบ่แม่นหยังได้ขาอ่อนยางลงมาแต่ละแต่ละเทือครับ
ย่างบ่ไหวค่ะย่างบ่ไหว
โอ้ นี่ครับ ต่างอำเภอต่างจังหวัดกับมาครับ
นี่นี่นี่ จะขั้นครับมานี่
น้อยสวัสดีค่ะ มาจากไหนลูกหนูมาจากไหน จังหวัดไหนเนี่ย
วัดหนองบัว
จังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องจากหนองบัวลำพูเฮากะ ได้เต็มรถเลยป้าดเก่งแท้ตัวเล็กๆนี่ปอไหนแล้วนี่
หนึ่ง
ปอหนึ่งป้าดหนูเหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยโอ้ยไปเจ็บกับคุณยายเหรอลูก
ตัวน้อยๆอยากมากันเลยมา
เอ้ยเก่งเก่งจังเลยเก่งอืมเบิ่งดูครับ
ก็เลยมานำ บ่มาแต่เทื่อดอก
ป้ นี่แม่ ขึ้นเขาได้สบาย
บ่สบายดอก
พี่
เอาแต่อยู่รอดนี่ล่ะ
<laughs> เอาแต่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะแม่เนาะ ซ้ำสิกินครับพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งดูครับเอาให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ พี่น้องเขาก็มาต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับก็มาเก็บไปพอได้กินครับ คนละสอบสองสอบ คุณแม่เราก็มากับลูกกับหลานครับต่างมาเล่นมาเที่ยวเนาะแม่เนาะ เออ นี่ครับเป็น วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านว่างล้านเนาะแม่เนาะ
บ้านวังล้านคุ้มทับรถ
คุ้มทับรถครับขึ้นอำเภอภูกระดึงเนาะครับ
ค่ะ
จังหวัดเลยครับพี่น้องนี่แหละครับ หอยหลายๆอยู่นี่เขาหอยไว้เพื่อหยังครับแม่นี่
เพื่อไว้
เอาไว้ถ้าขาย โอ้ถุงเท่าไหร่แม่
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาทเด้อครับพี่น้องนี่ที่เต็มตารางบ้านนี่บ่แม่นหยังนี่ครับอันนี้หอยไว้ถุงละยี่สิบบาทถุงใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับแต่ละหลังอยู่ใส่ตารางนะครับอยู่ใส่ตารางบ้านนะครับใต้ทุนบ้านก็จะเป็น สินค้าเป็นถือว่าสินค้าโอท็อปเลยล่ะครับคือหน่อไม้ ที่ เฮ็ดเสร็จแล้วก็เอามาห่อยไว้เพื่อจะขายนะครับไอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องเฮาลงจากภูมากอะ ขึ้นภูแต่ยังโมงครับพี่
หกโมง
หกโมงครับสัวลงมากกับเก้าโมงแล้วครับพี่น้องครับ